คันนี้นะคะมีส่วนลดพิเศษให้ตั้ง 60,000 บาทเลยนะคะ จาก 339,000 ไม่ขายนะคะ ขายเพียง 279,000 บาทเท่านั้น ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ เป็นตัว Yaris 1.2e ปี 2016 นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้น ฟังไม่ผิดนะคะ จาก 339,000 เหลือเพียง 279,000 บาท ได้ส่วนลดพิเศษ 60,000 บาทไปเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ภายในคุมโทนสีดำเครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM CD USB เสียบได้นะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะทรงแฮชแบ็ก5ประตูเบาะหลังพับได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆน่าใช้1คันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะ มีส่วนลดพิเศษให้เกินครึ่งแสนเลยนะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เป็นตัว Yaris 1.2e ปี 2016 นะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะ ราคาตั้งขายเดิมทีนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 339,000 บาท ลดราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้น เท่านี้ไม่พอ ณัฐลดให้อีก 20,000 นะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาเบ็ดเสร็จแล้วเหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นเอง ปรับลดราคาจากรอบแรกไป 60,000 บาทเลยนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่นะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ส่วนลดโคตรเยอะเลยนะ เหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหาณัฐได้เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็สวยๆ คันนี้ลูกค้าได้เป็นปี 2016 ด้วยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลย 5กไก่นเนน 4797 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์โคมสีใสสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ ได้เป็นรถสีขาว สีเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะเดิมแท้จากโรงงานไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมนะคะด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าแล้วก็ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ คันนี้เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ Yaris 1.2e ปี 2016 นะคะ ลดราคาให้เยอะมากนะลูกค้า 60,000 บาทเลยนะ ลดราคาจากรอบแรกให้ไปจนถึงตอนนี้ลดไป 60,000 บาทเกินครึ่งแสนเลยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ของคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ขับขี่ใช้งานกันง่าย ๆด้วยนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ 180,000กว่าโลนะลูกค้าใครที่สนใจคันนี้นะคะ อยากได้รถสวยๆไปใช้งานราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ตอบโจทย์แน่นอนนะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นนะคะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้าสีดำได้สีส้มนะคะ ระบายอากาศได้ดีด้วยสำหรับเบาะผ้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามหน้าจอเลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้ บอดี้กว้างๆ นั่งสบายๆ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้นะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดสามารถพับเบาะได้ด้วยนะ เป็นรถอีโคคาร์5ประตูนะคะ คันนี้เป็น 5 ประตูเนาะ พับเบาะด้านข้างนะคะ จะมีตัวล็อกอยู่นะ ลูกค้าดันดึงดันลงนะคะ แล้วก็ดันพับเบาะได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้ด้วยนะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้า ราคา 279,000 บาท ลูกค้าที่ต้องการซื้อสดนะคะ ไม่บวกแวตเพิ่มให้เลยจบราคานี้ไปเลย 279,000 บาท แล้วก็ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟทับทิม ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกลูกที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ เบาะพับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆเลย หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้เลยข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ มาดูบอดี้ด้านล่างกันต่อสำหรับบอดี้ด้านล่างนะคะคันนี้ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย บอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ซีลสีขาวไข่ไก่ซีลเดิมแท้จากโรงงานนะนี่โครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยคันนี้ลดราคาแบบโหดมากอะบอสลดให้แบบเยอะมากนะคะ ลูกค้าลดไป 60,000 บาทเลยเกินครึ่งแสนด้วยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่แล้วก็มีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ Yaris 1.2e ปี 16 ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจน เลขเครื่องเลขหางตรง รถปี 2016 เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้ารถไม่มีช้ำนะ สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมทั้งคันได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้กระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบนะ ภาษีพรบทางร้านดูแลให้ แล้วก็มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,200 ซีซี 86 แรงม้านะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ 16-17 กิโลลิตรนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะรองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะส่องดูคานด้านหน้านะคะ เดิมๆหัวน็อตนะคะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลย พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นชัดเจนหัวน็อตด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนพวกรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะ มีให้เห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์มอกมีให้เห็นเด่นชัดนะ การันตีโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคันนี้ลดราคาพิเศษให้ 60,000 บาทเลยนะ จาก 339,000 บาท วันนี้ราคาเหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครที่สนใจนะห้ามพลาดเลยนะคะ อยากจะให้รถดีๆ ไปใช้งานกันในราคาย่อมเยาราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ห้ามพลาดนะรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้กันจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ